สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วขั้นแรกของจารย์หลอยพี่น้องเอ้ยมาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันขั้นแรกของจารย์หลอยจารย์หลอยสิเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปรถคันนี้จารย์หลอยซื้อมายืมเงินหมู่ซื้อดอกว่าเป็นเงินเจ้าของดอกอยากลองเบิ่งนำเขามาจารย์มา
ครับ
เนี่ยได้มาแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งรถมาเมื่อวานนี่พากันไปหารถได้มาแล้วครับ ที เอฟ อาร์
ที เอฟ อาร์
นี่นะครับรถคันแรกของจารย์หลอยสิลองขายเบิ่งมาเต้นหมู่นี่แหละพี่น้องตอนนี้อยู่เต็นหมู่นี่แหละแต่ว่ายืมเงินเพิ่นไปซื้อก่อน อยากได้อยากลองเฮ็ดเบิ่งแต่สิเรื่องราคาเดี๋ยวมาคุยกันแต่ว่าตอนนี้เบิ่งภายนอกภายในก่อน มานะครับเพราะแต่มาหอดเอาไปรถไปล้างไปเททำความสะอาดมาเรียบร้อยพี่น้องครับ ที เอฟ อาร์ สีขาว เครื่องตัวไหนก็คือ
เครื่องสองพันห้า
เครื่องสองพันห้านะครับเดี๋ยวเอากล้องหลังให้เบิ่งก่อนพี่น้องนี่ครับพี่น้องครับสีสันขาวจูนพูนเลยครับผม สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้องนะครับ ยืมเงินหมู่
ครับ
เฮ็ดจังไหนมันบ่มีเงินอยากลองเบิ่งอะนะ
นะ
<laughs> ซื้อรถมาพี่น้องก่อน
ห้านหมานห้านหมาน
หามันหมัน
อืมลองมือ
แต่ว่าบ่เอากำไรหลายเด้
ดี
ขอพี่น้องซื่อๆคันนี้อย่างกี่ไรได้ก็ละจัก สามพัน
พ่อ
พอซ้ำนั่นล่ะบ่เอาหลายดอกลองเบิ่งคันแรกนะครับพี่น้องอยากลองเบิ่งเด้มันว่างงานมันบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยว่าสิไปเอารถมาขายพอดีเขาเจ้าขายให้ก็เลยไปเบิ่งมานะครับ สีสันยังงามๆอยู่พี่น้องนะครับกะเฮ็ดสีใหม่นั่นล่ะบ่แม่นว่าอันนี้อันนั้นดอกพี่น้องเฮ็ดสีใหม่นี่ล่ะเว้าสู่กันฟังหลอดๆรถ นะครับสีขาวมุก ล้อแม็กงามๆเต็มๆยางมิชลิน นี่นะครับภายนอก ที เอฟ อาร์ ปียังก็คือตัวนี้
ปีสามเจ็ด
ปีสามเจ็ด
สามเจ็ด
บางทีเราไปซื้อกับหลงถีบหลงแดนกันเด้
แอล
<laughs> อ่า เอส แอล เนาะ
อ่าแต่ว่าตัวนี้มันเป็น
ปีสามเจ็ดเด้อเด้อยางวงทางหลังก็เด้อจันแป๊บหนึงเบิ่งให้มันครบมันตัวตัวมีบันไดขึ้นพร้อมเด้อพี่น้อง ป้ายขอนแก่นนะครับเด้อ นะครับมีมีบันไดเหยียบขึ้นพร้อมทั้งหลัง นะครับไฟไทยสมบูรณ์ นะครับสวยงาม นะครับแบบวัยรุ่นตัวไหนไฟใส่นะป๊าดเถอะ นะครับสีนี่ย่างเบิ้งอ้อมขั้นเลยพี่น้องบ่มีหมองบุบหมองอันนี้ดอก นะครับ เนี่ยล้อแม็กก็เต็มเต็ม นะครับกัดซี่งามๆนะครับใส่งานอีกเลยโดนนะครับมีอันเล็กนี่พร้อม
โลบาโลบา
เออโลบา
สมัยตะกอน
แล้วก็มีกระบะ
ไรหนึ่ง
แม็กไลเนอร์ นะครับกระบะไลเนอร์ นะครับโอ้งามงามตัวนี้ได้เบิ่งภายนอกกันตัวก่อนพี่น้อง คันนี้ต้องรีวิวคักๆแน่เพราะว่าเป็นรถเจ้าของเองซื้อมา <laughs> มันเป็นเงินเจ้าของเรายืมเงินหมู่ อ่ายังก็เขาเจ้าเอิ้นล่องเบิ่ง ล่องเบิ่งอันขั้นแรก พอมาอยู่เต็นท์นี่หลายมื้อแล้วก็เลยคิดว่าโอ้อยากเอามาลองเฮ็ดเบิ่งกันนะสะดอกว่าเทื่อได้เป็นพ่อค้าในอนาคต ฮะจักสิได้หรือสิลุบหรือสิจังไดบ่ฮู้ล่ะคัน <laughs> สิได้เงินคืนเจ้าบ่บุ หรือสิได้จอดแซ่อยู่นี่ นะครับคันขายบ่ได้ก็จอดเอาไว้เต็นท์นี่ล่ะพี่น้องหรือว่าเทื่อพี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นอยากได้นะครับอยากได้รถใส่งานนะครับบ่แม่นว่าเขาหัวเขาสวนนี่พี่น้องไปน้ำเมืองน้ำซ่านก็ได้ ยังใหม่ๆอยู่ไหม เนาะ นี่
โอ้สภาพงามกันนี่
สภาพสวยนี่
สวย
เนี่ยนะครับ เบิ่งไกลๆก่อนนี่ เอามีหยังนำเสนอมาบัดนี้
เอาคนไปให้
ให้เบิ่งภายในก่อน
สะอาดบ่พุ่นล่ะ
เนี่ย
รถปีสามเจ็ด
เออเถอะ
ฝุ่นบ่มีเลย
ปาดเถอะ
เบาะหนัง
เบาะหนัง เบาะหนังนะครับพี่น้องเดี๋ยวขอจัดเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับเบิ่งน้ำกันครับแอร์เย็นเนาะอาจารย์เนาะ
แอร์เย็น
พอเขาขับมามันก็เย็นเย็นสวยๆครับ
พวงมาลัย power แอร์
พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็น นะครับรถปีสามเจ็ด นะครับนี่เบาะหนัง
เบาะหนัง
เบิ่งอันทั้งหลังก่อน นี่ครับทั้งหลัง ทั้งหลังแคบเลยกัน
ตายังเหลือเลยเบาะแคปเดิม
โอ้เห็นบ่เนี่ยตาตาโลโก้ยังยังอยู่
แมน
นะครับ
โลโก้อีซูซุ
เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้มีลำโพงพร้อม แถมลำโพงออกสองข้างเลยปาด
เสื้อเหล้าเสื้อเหล้า
เสื้อเล่าเลยนี่
โหล่ะ
มีลำโพงสองข้างเลยพี่น้อง นะครับไฟเพดานติดปกตินะครับ เนี่ย ไฟเพดานติดปกตินะครับ โอ้ ข้างในก็ยังงามๆอยู่เลยพี่น้อง นะครับเกียร์ธรรมดาครับ นี่ ถือว่าคอนโซลคอนหยังก็โอเคครับพี่น้องบ่มีห้อยมีหยัง คอนโซลก็ยังใหม่ๆบ่มีหม่องขาดหม่องผุหม่องพัง นะครับ นี่ สวยสวยสวยเบิ่งเครื่องด้วยจาน ให้พี่น้องเบิ่งเครื่องนำ ไม่งามเอี่ยมดีพี่น้องเลยนะครับรถคันนี้ผู้สุดยอดเลย นะครับเดี๋ยวอาจารย์เปิดเปิดเครื่องให้เบิ่งก่อน
โอ้ภาษีกับหกแปดหมดละ
ภาษีหกแปดครับโอ้เริ่มเบิ่งเริ่มเบิ่ง
ใส่เงา
นี่ครับภาษีหกแปดใช้ยาวๆกันเลยทีเดียว ภาษีต่อให้แล้วครับหกแปด
ๆโอ้รถเดิมครับ
เดิมเนาะ โอ้เครื่องไอ้ยังก็เขาจะเอิ้นอัน
อ่าตัวนี้
ฝาท่องฝาท่อง
ฝาท่องเก้าสิบแม่งมา
อืม เก้าสิบแรงมา
เก้าสิบตัวแรกๆเออ
เนี่ยเก้าสิบเฮิร์ต
ตัวนี้เขาเรียกว่า
นะครับ โอ้เครื่องก็ยัง
เครื่องเก้าสิบ
เครื่องก็ยังนิ่งๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ยบอกถึงว่ารถสภาพนี้เนาะรถปีจังสี่เนาะ
เครื่อง หุ่นสติกเกอร์
อ่า
เหลือครบหมด
สติกเกอร์ก็ยังแสดงว่า
อืม บ่เคยเฮ็ด
รถบ่เคยบ่เคยเป็นหยัง
บ่เคยเป็นหยัง
รถบ่เคยเป็นหยังกันสติกเกอร์ยังอยู่นี่จังซี่
แม่นบ่เคยชน
ตั้งแต่มาตั้งแต่พร้อมโรงงานพุ่น
พร้อมโรงงานเลยนี่
พร้อมป้ายแดงพุ่น
เพจเล็กวะนี่
อ่านี่เพจเล็กมันยังยังคือเก่า
ครับ แสดงว่าข้านหนาบ่เคยเฮ็ด
อืม
ข้านหนาบ่เคยชน
บ่เคยตำบ่เคยอันนี้มาเนาะ
บ่บ่บ่
นี่ล่ะพี่น้องนะครับ
เด
เบิ่งรถก็เลยว่าเห็นเห็นจังซี่ก็เลยมักว่าจานขอยืมเงินนะขออยากได้สนอก
ิม หายากสติกเกอร์ที่สิเหลือนี่
เห็นเนาะ
ครับแม่น
อ่า
ส่วนหน่อย
นี่
เหลือสติกเกอร์เดิมๆนี่
นะครับเอา
พวงมาลัย power โรงงาน
พวงมาลัย power โรงงานนะครับ
ครับ อันนี้มามาจาก
น้ำมันน้ำมันเกียร์
มาจากโรงงานเพราะว่าถ้าติดตั้งมันจะเป็นกระปุกเหล็ก
อืมอืม โอ้อันนี้มาเดิมๆมันเลย
จากโรงงานจะเป็นกระปุกพลาสติกของอีซูซุ
ครับ อืม วัดเครื่องยังก็จะเอิ้นอันขอบทองฝาทอง
โรงงาน อ่ามังกรทอง
เออมังกรทอง
มังกรทองแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเก้าสิบแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
ปั๊มเบรกกับไม้ตัวนั้น
เก้าสิบแล้ว ปั๊มเบรกไม่
กระปุกปั๊มเบรกใหม่ๆเลย
รถดูแลดี
โอ้แสดงว่าเจ้าของเขาเจ้านี่ก็เสียดายอยู่เด้
เออเราไปเบิ่ง
ตอนไปซื้อแล้วยังจมอยู่ไหม
แม่น
ตอนไปซื้อแล้วยังโอ้ย
มันมันหายากรถจังซี่
ข่อยละบ่จะขายจักมีดขันบ่จำเป็นบ่ขายได้นี่เราว่ะ
อืม รถปีเก่าแต่สภาพนี้มันหายาก
เออ เว้าหลอนๆซะพี่น้องไปซื้อมาแปดหมื่นนะครับ แปดหมื่นกับอีกสองพันบาทนะครับขอเพิ่นว่าสองพันขอซะพอบ่ได้เติมน้ำมันกลับเพิ่นก็บ่ให้ก็เลยว่าพอบ่จะขายจักเม็ดนะครับก็เลยได้กันแปดหมื่นสองนะครับแปดหมื่นสองนี่คือเอามาแล้วเฮาก็มาทำความสะอาดเก็บนั่นเก็บนี่เล็กๆน้อยๆนะครับอ่าทำความสะอาดแล้วก็ไปเคลือบอันล้อยางนะครับทำความสะอาดเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วก็เลยว่าสิเอามาลองขายเบิ่งแปดหมื่นแปดไปยังไงพี่น้องขอกำไรสี่พันโอ้หกพันอืมเทื่อหกพัน
หกพันเอาพันค่านั่นดิค่าเล็กหน่อยล่างกันดิ
ค่าเด็กน้อยล่างกะนั่นละสิได้รวมอยู่ในหกพันนั่นละ
สีพันสี
<laughs> สิ
เลี้ยวหอนหกพันซ้ำ
บ่ฮอดบ่ฮอดก็เลยว่าสิเอาแปดหมื่นแปดพี่น้องว่าจังไดนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้อง add ไลน์มาก็ได้หรือว่าสิโทรมาถามจารย์หลอยก็ได้ครับรถคันแรกของจารย์หลอยสิลองขายเบิ่งรถมือสองบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกว่านี่เทื่อแรกคันแรกในชีวิตเลย
รถคลาสสิก
อ่าลองเบิ่งดูเพราะว่าพี่น้องว่าไปหารถอันมือสองเป็นรถกระบะมาให้เบิ่งแน่พอดีไปเห็นที่แรกพอเราบ่ได้ซื้อเองเด้อ
อ่าแม่นมันงาม
ก็เลยว่าจารย์ให้ข่อยเบิ่งจักคันแหน่ข่อยอยากลองเบิ่งสนอกว่ายืมเงินเพิ่นซะเด้พี่น้องที่แรกเพิ่นก็อยากได้อยู่เด้อนี่นะครับเอาแปดหมื่นแปดพี่น้องว่าจังไดลองโทรมาถามเบิ่งนะครับจารย์หลอยกะอยากได้กำไรจักประมาณสี่พันห้าพันนี่ล่ะบ่เกินนี่ดอกบ่ฮอดสามห้าพัน <laughs> ค่าจ้างเล็กน้อยล่างค่าเขาอันเช็ดสีให้อันล้อนี่
รอเอฟซี
เออแล้วก็เขาล้างเขาทำความสะอาดให้นะครับเนาะเอาขันจังไดก็ทักมาพี่น้องครับขอกำไรจักสี่ห้าพันนี่ล่ะคันนี่บ่หลายคันแรกอืมลองเบิ่งคันได้เด้อคันบ่ได้ก็สิจอดแซ่ไว้นี่ล่ะถือถือถือว่าก่อนขอยืมเจ้าจมอยู่นี่ล่ะเออยืมเพิ่นแปดหมื่นพี่น้อง
ดาวไปดาวรถงาม
อ่า ยืมเพิ่นแปดหมื่นบาทนะครับจะลอยกระจกใส่สองพันนะครับพอใหญ่น่ะเพิ่นบ่ลดให้เลยสองพันขอก็บ่ให้ แปดหมื่นสองซื้อมาเอามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอาเบ้าราคาสู่พี่น้องฟังหลอนๆโลดนะครับเนาะเอาโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับฝากด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ